สวัสดีครับ วันนี้ VEP มีสายพาน KVP มานำเสนอครับ สายพานฮาบาสิต KVP รุ่น F53 Smart Fit Raised Rib สำหรับรุ่นนี้ Open Area 87% เนื้อวัสดุไนลอนเทอร์โมพลาสติก และแกนร้อยทำจากสแตนเลส SUS 304 Food Grade มีความแข็งแรงสูง เหมาะสำหรับการใช้งานลำเลียงหนักในพื้นที่แห้งและอุณหภูมิสูง เนื้อวัสดุชนิดนี้พัฒนามาเป็นพิเศษ เพื่อให้คุณสมบัติของวัสดุมีความเสถียรมากขึ้น เวลาที่อยู่ในอุณหภูมิสูงนานๆนะครับ พร้อมกันนี้มีเฟืองขับเข้าชุดมาให้ชมด้วยนะครับ ท่านใดสนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสอบถามสายพานชนิดอื่นๆ อุปกรณ์ SMC ลูกปืน แบริ่ง สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ